สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานะอีกแล้วนะคะ ในช่อง Nana BeYOUtiful ค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ที่พี่ใช้แล้วชอบในไตรมาส 3 ของปี 2022 นะคะ นั่นก็คือช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาค่ะ ก่อนไปดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะคะ ถ้าชอบแล้วค่อยกด Subscribe ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูรายละเอียดกันเลย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าแทบจะทุกผลิตภัณฑ์ที่พี่ใช้แล้วชอบนั้นส่วนใหญ่จะมีการรีวิวลงลึกถึงรายละเอียดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถเข้าไปดูในลิงก์ใต้นี้ได้เลยจ้าโอเค เริ่มต้นในเรื่องของผลิตภัณฑ์แรกที่พี่ใช้แล้วชอบนะคะจะไม่ได้เรียง skincare หรือว่าอะไรนะคะ ก็ตัวไหนอยากพูดก่อนอยากแนะนำก่อนก็นำมารีวิวก่อน ตัวแรกนั่นก็คือของ dior Prestige นะคะ La Micro Huile de Rose ตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นลักษณะกึ่ง oil กึ่ง essence กึ่งเซรั่มที่พี่มีความรู้สึกว่าเป็น oil ที่ซึมเข้าสู่ผิวได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะแล้วก็ค่อนข้างสบายผิวและที่สำคัญดูแลในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอยแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้อย่างเต็มที่ค่อนข้างเหมาะมากกับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้ง แล้วก็มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะคะ ก็สามารถไปหา tester แบบนี้มาทดลองใช้ได้พี่ก็ใช้จะหมดแล้วก็คาดว่าน่าจะต้องมีการซื้อนะคะ ซ้ำขวดที่ 2 มาใช้เพื่อดูแลผิวอีกด้วย มาในกลุ่มของโทนเนอร์กันบ้างนะคะ ที่ผ่านมาพี่ได้มีการทดลองโทนเนอร์หลายตัวมากนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคลิปนะคะมหากาพย์รีวิวการรีวิวโทนเนอร์ทั้งหมด 10 ตัวเนี่ยจะลงก่อนคลิปนี้หรือเปล่า แต่เดาว่าน่าจะหลังคลิปนี้นะ เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวนะคะที่พี่มาแนะนำก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ อันแรกนี่ก็คือของ mamonde นะคะ ซึ่งเป็น rose water toner ตัวนี้นั่นเองนะ เป็นโทนเนอร์ที่เป็นสารสกัดจากกุหลาบค่อนข้างมาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นตัวที่ช่วยปรับสภาพผิวได้ดีนะคะ คนผิวแห้งใช้ได้นะ ไม่ระคายเคืองแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยเติมเต็มให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ถือว่าเป็นน้ำตบแล้วก็เป็นโทนเนอร์ในขั้นตอนเดียวกันที่ยอดเยี่ยมมากๆ โทนเนอร์ตัวที่ 2 ที่พี่ชอบมากๆนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นของ kiehl ferulic brew นะคะ Rejuvenating Facial Essence ตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะเขาก็จะมีลักษณะที่เป็นกึ่ง oil นะคะ กึ่ง essence ผสมกันวิธีการก่อนใช้ก็คือ เราต้องเขย่าให้ทั้งสองส่วนเข้ากันนะคะ แล้วก็เทเข้าที่ฝ่ามือนะคะ อย่างที่บอกถ้าคนผิวแห้งเนี่ยวิธีการใช้โทนเนอร์หรือน้ำตบเนี่ยเราจะหยดที่ฝ่ามือประมาณ 5 หยดนะคะ แล้วก็ลูบไล้ไปบริเวณใบหน้านะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการปรับสภาพผิว แต่ตัวนี้ข้อดีคือมีส่วนผสมของ oil ด้วย ซึ่งเป็น oil ที่ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็เป็น oil ที่เป็น squalane นะคะคือเป็นสารสกัดจากมะกอก ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของ Kiehl เพราะฉะนั้นตัวนี้นอกจากปรับสภาพผิวแล้วยังดูแลให้ความชุ่มชื้นอีกด้วย อีกหนึ่งโทนเนอร์ที่พี่ใช้แล้วชอบนะคะ เหมาะกับคนที่เป็นผิวแห้งนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของ hyaluronic acid ที่ มากเลยแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีเยี่ยมนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะเป็นของ SOS นะคะซึ่งลักษณะเหมือนดูจะเป็นน้ำใสๆแต่จริงๆแล้วพอใช้ไปปุ๊บเนี่ยพอเทลงฝ่ามือนะคะแล้วก็ลูบเนี่ยบริเวณใบหน้าจะรู้สึกถึงการได้รับการเติมเต็มความชุ่มชื้นนะคะพี่รู้สึกค่อนข้างชอบตัวนี้มากๆแล้วก็ราคาหลักร้อยเท่านั้นเองราคาย่อมเยาใช้ได้นานและที่สำคัญช่วยเติมเต็มให้ความชุ่มชื้นกับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวแห้งผิวขาดน้ำได้อย่างดีเยี่ยม มาในกลุ่มของ Make up กันบ้างนะคะจริงๆตัวนี้เนี่ยพี่ชอบมาตั้งนานแล้วนะแล้วก็ลืมนะคะอยากรีวิวมาหลายรอบแล้วนะคะครั้งนี้ได้โอกาสแล้วค่ะในเรื่องของการรีวิวคอนซีลเลอร์ของ The Saem นะคะซึ่งตัวนี้เป็นคอนซีลเลอร์ชื่อดังมากไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงมีกระแสโด่งดังขนาดนี้อย่างแรกราคาไม่แพงนะคะหลักร้อยเท่านั้นเองค่ะอย่างที่2การปกปิดดีเยี่ยมมากนะคะแต่กลับไม่แห้งไม่เป็นคราบด้วยนะคะอันนี้คือข้อดีแต่ว่าอย่างที่บอกพอเขามีความเข้มข้นมากเนี่ยเพราะฉะนั้นแนะนำให้ใช้ในปริมาณที่น้อยมากๆก่อนนะคะน้อยจริงๆนิดเดียวเนี่ยก็สามารถปกปิดได้อย่างดีเยี่ยมแล้วนะคะไม่เฉพาะรอยคล้ำบริเวณใต้ดวงตาเท่านั้นสามารถปกปิดพวกรอยสิวต่างๆได้นะคะค่อนข้างดีเยี่ยมแล้วก็อยู่ติดทนนานนะถึงแม้พี่จะเป็นคนที่เป็นผิวแห้งนะก็ตอนแรกก็ยังลังเลนะแต่พอได้สัมผัสเนื้อนะคะถึงความเข้มข้นแต่ไม่เป็นคราบแล้วก็อยู่ติดแน่นทนนานเนี่ยทำให้ต้องเป็นคอนซีลเลอร์หนึ่งในดวงใจของพี่ตอนนี้ไปเลย กลับมาที่กลุ่ม Make up กันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็เป็น Lasting Gloss Lip ชื่อดังของ c แซนั่นเองค่ะ ซึ่งจะเป็นลิปที่มีความนะคะค่อนข้างเงาเงานิดนึงแล้วก็เนี่ยให้สีแบบนี้ประมาณนี้นะคะ พี่จะบอกเลยว่าเป็นตัวที่ช่วยให้ปากเนี่ยดูระเรื่อแล้วก็ดูอวบอิ่มดูมีสุขภาพดีนะคะ เพราะว่าเทรนด์ในเรื่องของปากอวบอิ่มตอนนี้เนี่ยมาแรงนะคะ แล้วก็ลิปลักษณะที่มีความเป็น gloss gloss เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะกับเทรนด์ตอนนี้มากเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยให้ปากเนี่ยดูอวบอิ่มมากขึ้น ตัวนี้เป็นสี 201 นะที่พี่คิดว่าใช้แล้วก็ค่อนข้างโอเคนะคะสำหรับคนที่ถ้ายิ่งไม่ได้มีปัญหาเรื่องปากคล้ำนะคะ แค่ทาตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยก็ช่วยให้ริมฝีปากเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็ดูระเรื่อนะคะอมชมพูดูมีสุขภาพดีอีกด้วย มาในส่วนของนะคะกลุ่มของลิปมันหรือว่าลิปบาล์มบำรุงริมฝีปากกันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่พี่ปลื้มมากนะแล้วก็พอได้ใช้ครั้งแรกเนี่ยคือประทับใจสุดๆเลยนะคะ แต่ต้องบอกว่าเป็นของเบอร์หนึ่งนะถึงจะดีที่สุดนั่นก็คือของ espoir นะคะ ซึ่งเป็น Nowhere นะคะรุ่น Nowhere Lip Balm ตัวนี้ Glow Lip Balm ตัวนี้นั่นเองจะเป็นลักษณะสีใสๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ ทาลงไปก็จะไม่เห็นอะไรเลยหรอกแต่ว่าในเรื่องของการเติมเต็มให้ความชุ่มชื้นกับผิวเนี่ยดีเยี่ยมนะคะ อาจจะเป็นสีชมพูเรื่อยๆเรื่อยๆนิดหน่อยนะคะ แต่พี่เน้นในเรื่องของการใช้สำหรับการปิดนะคะ แล้วก็ touch up สำหรับหลังจากการใช้ lip tint แบบนี้ก็ได้บอกเลยว่าเนื้อลิปมีความเข้มข้นมาก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้อย่างดีเยี่ยมนะ ค่อนข้างนุ่ม เพราะฉะนั้นนะอย่าอยู่ในนะคะ ใช้ในไว้ในกระเป๋าและไว้ในรถ เพราะว่าเนื้อบาล์มเนี่ยอาจจะละลายได้นะ แต่ว่าถ้าใช้ในอากาศเย็นหรืออุณหภูมิปกติเนี่ยดีมากบอกว่าจะบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากเป็นลิปบาล์มที่สุดยอดนะคะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะลองแต่ลองแล้วติดใจนะคะ รับรองว่าถ้าเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องปากแห้งแต่ตกร่องนะคะ ตัวนี้เอาอยู่แน่นอน มาเพิ่มเติมในส่วนของลิปกลอสอีก 3 ตัวนะคะ ซึ่งตัวนี้นอกจากจะเป็นตัวที่เติมเต็มให้ความชุ่มชื้นแล้วนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องปากคล้ำในเรื่องของการใช้ลิปนะคะบำรุงริมฝีปากซึ่งเติมนะคะส่วนผสมของสารกันแดดเข้าไปเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะพี่คิดว่าตัวพี่เนี่ยน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้ลิปประจำก็เป็นจริงนะคะ ใช้อยู่ตลอดแหละเพียงแต่ว่าไม่เคยใช้ลิปที่มี SPF นะคะ เพิ่งจะตระหนักถึงการให้ความสำคัญตรงนี้นะคะ ก็เลยไปหาซื้อมาใช้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าปากดูอมชมพูขึ้นมานิดนึงไม่ได้บอกว่าจากคล้ำเนี่ยมันจะหายหรอกแต่ว่าอย่างน้อยความคล้ำนะคะ ก็จะน้อยลงไปนิดนึงนะคะ ตัวแรกที่พี่ค่อนข้างชอบแต่เสียอยู่นิดเดียวนะก็คือมีความเย็นแล้วก็ความมิ้นท์ค่อนข้างมากนะแต่ถ้าใครชอบความเย็นเนี่ยแนะนำเลยสำหรับของ Carmex นะเป็นลิปที่ความชุ่มชื้นดีนะคะแล้วก็มี SPF 15 ด้วยนะคะ ปกป้องกันนะได้รับรังสี UV ที่จะทำให้เกิดปัญหาเรื่องปากแห้งนะคะ แล้วก็ปากคล้ำนะคะ แล้วก็เป็นตัวที่เติมเต็มให้ความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ ปากแห้งแตกตกร่องแล้วก็ปากคล้ำเนี่ยตัวนี้รับรองเลยว่าค่อนข้างเอาอยู่เลยค่ะ มา step ต่อไปนะคะเมื่อสักครู่ Carmex นะคะเป็น SPF 15 เนี่ยก็อาจจะใช้ในออฟฟิศนะคะที่ไม่ได้ออกไปเจอแดดนะคะหรือว่า outdoor ทีนี้พอเราเริ่มอาจจะต้องออกไปทานข้าวกลางวันนะคะนอกออฟฟิศแบบนี้จำเป็นต้องเพิ่มนะคะความการนะคะปกป้องแสงแดดด้วย SPF ที่มากขึ้นนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เป็นของ b i s t e c นะคะจะเป็น SPF ที่เพิ่มขึ้นมาคือ SPF 30 และเมื่อสักครู่ SPF 15 อยู่ในออฟฟิศนะคะความชุ่มชื้นดีเยี่ยม ตัวนี้ก็ความชุ่มชื้นน้อยหน่อยแต่ว่าเป็นการปกป้องแสงแดดได้ดีความชุ่มชื้นกำลังดีนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะ ถ้าเราจำเป็นต้องออกไปเจอแสงแดดข้างนอกนะคะจำเป็นต้องเพิ่ม SPF ในเรื่องของการปกป้องแสงแดดกับริมฝีปากเข้าไปมากอีกก็ต้องตัวนี้เลยค่ะสำหรับ b i s t e c รุ่นปลอกสีทอง แต่ถ้าเพื่อนๆจำเป็นต้องออกไป outdoor มากกว่านั้นนะคะ เจอแดดเต็มๆเลยค่ะ แนะนำสำหรับ b i s t e c รุ่นนี้รุ่นที่แบบ up สุดแล้วนะคะ รุ่นที่แบบเต็มที่สุดๆสำหรับการปกป้องแสงแดดนะก็คือรุ่นที่มี SPF 50 นะคะ ในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นก็จะใกล้เคียงกับรุ่นสีทองนี้นะคะ เพียงแต่ว่าตัวนี้จะมี SPF มากกว่านะคะ แล้วก็อ๋อลืมบอกไปว่าของ b i s t e c จะไม่มีความเย็นไม่มีมิ้นท์นะคะ ในขณะที่ของ Carmex เนี่ยมีมิ้นท์ก็ลองเลือกเอาตามความชอบนะคะ ตัวนี้ SPF 15 ความชุ่มชื้นเต็มที่ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ปากเย็นสดชื่นนะคะ ในขณะที่รุ่นสีทองนี้จะเป็น SPF 30 ค่ะ ในขณะที่รุ่นปลอกสีน้ำเงินของ b i s t e c ก็คือการปกป้องขั้นสุดนั่นก็คือ SPF 50 นั่นเอง มาในส่วนของน้ำหอมกันบ้างนะคะ กลิ่นนะคะของน้ำหอมในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาที่พี่อินมากๆ แล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ คงจะไม่พูดถึงแบรนด์นี้ไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือของ Diptyque ซึ่งเป็นกลิ่น orpheon นั่นเองค่ะ เป็นกลิ่นที่มีความหอมกำลังดีนะคะ แล้วก็มีความสดชื่นปนเท่ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำหอมยูนิเซ็กที่สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ใช้ได้เป็น everyday look นะคะ จนไปถึงงานกลางคืนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่ใช้แล้วเหมือนเราอาบน้ำมาใหม่ๆตลอด ถ้าใครยังไม่ได้ลองพี่แนะนำเลยค่ะสำหรับน้ำหอมยูนิเซ็กของ diptyque orpheon สุดท้ายมาถึงการบำรุงนะคะผิวมือกันบ้างนะคะบริเวณฝ่ามือเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญที่จำเป็นต้องดูแลนะคะหน้าตึงแล้วอย่าให้มือเหี่ยวเด็ดขาดนะคะเพราะว่าก็จะเป็นตัวบ่งบอกอายุเราได้เช่นเดียวกันค่ะสิ่งหนึ่งที่สำคัญนี่ก็คือครีมทามือนั่นเองตัวนี้นะคะราคาย่อมเยามากหลอดละ45 บาทเท่านั้นเองค่ะเป็นของโมชิโมชินะคะซึ่งเป็นกลิ่น Cotton Baby แบบนี้เป็นไงคะหลอดคือน่ารักมากนะคะแล้วก็กลิ่นหอมมากกลิ่นออกแป้งเด็กนะคะอ่อนๆนะคะการให้ความชุ่มชื้นกำลังดีแต่ข้อดีคือเขาไซส์เล็กสามารถพกในกระเป๋านะคะใบเล็กๆเนี่ยติดตัวไปได้ทุกที่นะคะแล้วก็เป็นการเติมเต็มให้ความชุ่มชื้นอย่างดีเยี่ยมนะคะอย่างที่บอกใช้แอลกอฮอล์แล้วบางทีเนี่ยทำให้มือแห้งนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเราใช้กันตลอดเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบำรุงนะคะผิวมือก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากๆก็อย่าลืมละเลยกันนะคะ และนี่แหละค่ะก็คือทั้งหมดของผลิตภัณฑ์ที่พี่ใช้แล้วชอบในช่วงที่ผ่านมานะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็น skincare หรือว่าโทนเนอร์เนี่ยพี่ไปมีการรีวิวนะคะสามารถดูนะคะลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้พี่รีวิว skincare ตัวไหนน้ำหอมเครื่องสำอาง ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก่อนจากกันก็ต้องขอกราบขอบคุณสำหรับทุกท่านในการกด subscribe ปุ่มนี้เลยค่ะกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะพบกันทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์เวลา 9 โมงตรงค่ะสำหรับวันนี้พี่นานะไปแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ